โอเคครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel แดงมิสซีนะวันนี้อยู่ช่วง Racing เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็มาเปิดคลิปกันในรถแท็กซี่นะครับแล้วก็ลงมาแล้วเรียบร้อยฮะตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าร้าน azcoriginal ครับผม จริงๆต้องเป็นช่วง Racing SP ดิเพราะว่าเกี่ยวกับรถยนต์เนาะ วันนี้เราก็จะมา รับลูกชายนะครับอีกคันหนึ่งกลับบ้านแล้วนะครับหลังจาก นอนอู่มาเป็นเดือนนะฮะฝากไว้กันนะครับ ในการตกแต่งนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมนะ นี่อยู่ที่หน้าร้านแล้วครับ สวัสดีครับพี่โอ๊ต ไปพาไปดูลูกชายกันว่าเป็นยังไงบ้างทุกคน ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ยอย่างสวย ตอนนี้เราเห็นแล้วทุกคน ตอนนี้เราเห็นแล้วฮะ ทุกคนพร้อมยัง ทุกคนพร้อมยังที่จะเห็นรถเรา สวยอะสวยมากเลยอะ ดูในรูปก็ว่าสวยแล้วนะ ตัวจริงแม่งสวยมากพร้อมยัง3 2 1เชดโดสวยจัด สวยจัดสวยจัดสวยจัด ทุกคนยังจำซิตี้ผมได้ไหมว่าล่าสุดมันเป็นสีอะไร และนี่ก็คือ สีล่าสุดครับผม สวยจัด โอ้โหดูความเงา นี่ฝากระโปรงก็สั่งให้ที่ร้านพ่นแบบไฮไลท์ให้ด้วยนะฮะ มันก็จะพ่นแบบขอบขอบฝากระโปรงเห็นไหมเก็บขอบขอบฝากระโปรงให้ด้วย ซึ่งฝากระโปรงเนี่ยเป็นคาร์บอนอยู่แล้วนะครับของเดิม นี่ฮะเก็บไล่สีด้านข้าง หูอย่างสวย เฟี้ยวไหมเฟี้ยวไหม เฟี้ยวไหมดูสีดิ เอาจริงก็คือมันก็คือสีเฉดเดียวกันนะฮะเหลืองเฉดเดียวกับไอ้คัน น้องง่วงผมมาแหละ ทำเป็นฝาแฝดไปเลยฮะ ตอนแรกว่าจะทำเป็นสีแดงสดนะไปมานะบอกว่าทำให้มันฝาแฝดกันไปเลยก็เลยเฟี้ยวฟ้าว สวยมากเลยอ่ะ
ไวไหม
ก็สวยเลย
ไวปะ
ไวจัด
ไวนะ โคตรเร็ว
นี่อยู่กับพี่โอ๊ตครับผู้จัดการโอ๊ตครับของ SC
โคตรไว
คนดีคนเดิม นี่ครับโอ้โห
เปียป๋า
สวยงาม
พี่คันนี้ต้องเอาไปถ่ายคลิปป่ะ อันนี้เสร็จหมดแล้วคอมพิวแล้ว
นี่ดูทุกคนเปลี่ยนปั๊มด้วยนะเปลี่ยนปั๊มด้วยนะ นี่ ใส่ล้อใส่ปั๊ม สีล้อใหม่ปั๊มใหม่ทุกคนไม่ใช่ว่าจะจบง่ายๆนะเขาไม่ได้เรียกเรามารับรถอย่างเดียวครับเขาน่าจะใช้แรงงานเราให้เราไปสวัสดีครับ ให้เราไปถ่ายคลิปด้วยอีก ยังไงซิพี่ต้น เราจะไปไหนกัน
เราออกไปถ่ายรูปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่อยู่แล้วไปสเปน
<laughs> ไม่เคยได้สบายเลยไป อ่ะขี่เลย อ่ะไปทุกคนโอ้ย ไปนั่งรถตัวเองมาเป็นเดือนแล้วฮะทุกคน นี่อยู่กับพี่ต้นนะฮะตากล้อง มือฉมังประจำ azcoriginal ฮะ
ครับ
นี่คือผู้อยู่เบื้องหลัง การถ่ายคลิป ถ่ายรูปของที่ SSC นะฮะก็จะเป็นคนนี้แหละ
ถ้าถ่ายไม่สวยไม่ใช่ผมนะ
ถ้าถ่ายสวยค่อยบอกว่าคนนี้ใช่ไหม
ใช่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 
ถ้าชอบค่อยติดต่องานถ้าไม่ชอบก็ด่าคนอื่น
ใช่ยาวๆด่าคนอื่นนะ
นี่เราจะไปที่ไหนครับพี่ต้น
เดี๋ยวก็ที่ประจำของ AZC แล้วครับใต้ทางด่วนใกล้
อ๋อ ที่ประจำอ๋อเป็นที่ประจำที่เราถ่ายประจำ
ๆใช่
อันนี้เราไปถ่ายอะไรบ้างครับ
ง่ายสุดแล้วก็ภาพนิ่งวิดีโอเก็บ
ภาพนิ่งด้วยวิดีโอด้วยโห
ใช่เก็บไว้ก่อนครับว่ามันจะต้องใช้ในอนาคต แต่ไงเดี๋ยวคันนี้ก็ต้องกลับมาถ่ายใหม่อยู่ดีครับ
ทำไมครับ
อาจจะมีเบาะมีอะไรอีกนะไหนจะสติกเกอร์อีก
<laughs> โอ้ยไม่จบไม่สิ้นง่ายๆอ่ะไปทุกคนเดี๋ยวตามไปดูกันครับว่า
หลายอย่าง ใช่ แล้วเดี๋ยวพอคันนี้พี่เสร็จพี่ก็ต้องมาเรียกผมไปถ่ายรูปคู่น้องสองคันอีก
ใช่ ใช่ต้องถ่ายแบบแฝด
ยาวๆกันอีกแล้วคันนี้
ใช่ ยาวๆไป
อุ้ยลืมปิดฝากระโปรงอ่ะ เพราะว่าอะไรมันเด้งหน้าใช่
อ้าวจริงเหรอ อ่ะฝากติดตามกันทุกคนไปเดี๋ยวนี้เราไม่ได้มารับรถอย่างเดียวครับอย่างที่บอกเดี๋ยว
อ๋อ
ทำภารกิจนิดหน่อยครับในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บไว้เป็นผลงานของร้านด้วยนะครับแล้วก็เราจะได้มาแอบจุ๊บรูปเอาไปใช้ด้วยนะครับบอกเลย ฟ้าฝนเป็นใจซะเร็วนี้แดดโคตรแรงเลย
แสงเต็มหัวเลย
นี่ทุกคนโหยิ่งออกแดดแม่งยิ่งสวยดูดิ ออกแดดสีแม่งยิ่งออก อันนี้คือเราพารถมาให้พี่ต้นทำการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะฮะ โห สวยจัด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พาดูรอบคันทุกคน หลักๆนะรอบนี้ที่มาทำนะครับก็คือทำสีนะครับเพราะว่าของแต่งมันเต็มหมดละ ทำสีเปลี่ยนจากสีเทาเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็พ่นฝากระโปรงเป็นไฮไลท์นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีล้อนะครับจากสีขาวนะฮะเป็นสีดำแล้วก็เปลี่ยนเบรกฮะ จากเบรก AP นะครับ ให้เป็นเบรก Spoon เพื่อให้เข้าคอนเซปต์กับคันนี้ที่จะทำเป็นคอนเซปต์ Spoon อีกคันหนึ่งให้มันเป็นฝาแฝดกับคันน้องง่วงเลยนะทุกคน นี่ฮะสวยไหมสวยไหม สวยมาก สวยมากเลยชอบมาก คือในกล้องมันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะถ้าตาจริงก็จะเป็นอีกสีหนึ่งอีกนะครับ นู่นฮะตากล้องเรา <laughs> ไปอยู่นู่นนะ ดูดิถ่ายอย่างไกล นู่นตากล้องอยู่นี่ รถอยู่นี่ ดูดิ อย่างไกลอ่ะ เพิ่งรู้ว่าเขาทำงานกันแบบนี้นะพวกตากล้องมืออาชีพเนี่ย เก็บบรรยากาศเบื้องหลังทุกคน รอชมภาพสวยๆ ทางหน้าเพจของร้าน azcoriginal ได้นะทุกคน สวยมากสวยจัด โอเคฮะทุกคน สำหรับที่นี่เราก็จบภารกิจเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวต่อไปผมจะต้อง พาเจ้าซิตี้นะครับไป ทิ้งไว้ที่ ร้านสติกเกอร์ต่อนะครับ เพราะว่า ได้ทำการสั่งสติกเกอร์ ไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะคาดลายเป็นลาย Spoon นะครับเหมือนกับคันน้องง่วงเลยเดี๋ยวเราติดตามกันทุกคนว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่า บอกเลยว่างานสีวันนี้ โคตรประทับใจดูดิเนี่ยทุกคนลองมาดูข้างในกันแล้วดู เนี่ยตามขอบประตูเนี่ยดูดิ มันเนียนแบบเนียนกิ๊บเลยนะเห็นปะ แล้วคืองานร้านน้าเนี่ยแกไม่ได้ถอดประตูพ่นนะ เนี่ยดูดิ คือพ่นทั้งอย่างนี้เลยอะ ใช้เทคนิคการพ่นการกันสีอะไรไม่รู้อะผมอธิบายไม่ถูก แต่ว่าที่นี่ไม่ถอดประตูพ่นนะครับ พ่นทั้งอย่างนี้เลย เนี่ยทุกคนดูงานเลย เรียบร้อยมากเนียบมากสมราคาคุย AZC จริงๆนะครับสมแล้วที่น้าแกขี้โม้นะครับ แต่ทำได้จริงถ้าทำได้จริงไม่เรียกว่าขี้โม้นะครับ เรียกว่าเก่งจริง นะไม่ได้อวยนะเนี่ยคืองานสวยจริงทุกคนดูด้วยนะ เนี่ยคือถ้ามีโอกาสเห็นรถผมคันจริงที่ไหนนะเข้ามาดูสีใกล้ๆได้เลยครับ นี่คือยังไม่ได้ผ่านการขัดเคลือบนะ ยังไม่ได้ผ่านการขัดเคลือบนะครับ นี่คือแบบเพิ่งทำเสร็จเลยอะไรเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอารถไปใช้ก่อนประมาณเดือนหนึ่งนะให้สีให้อะไรมันเซ็ตเข้าที่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาขัดแล้วก็เคลือบสีเคลือบแก้วอีกทีหนึ่งนะฮะนี่ดูงานฝากระโปรงทุกคน สวยงามเห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่าเป็นพ่นแบบไฮไลท์นะครับ จริงๆแล้วมันจะเป็นสีคาร์บอนหมดเลยนะตรงนี้เป็นลายคาร์บอนหมดเลย แต่นี่ผมสั่งให้เขาพ่นแบบไฮไลท์นะครับเพราะว่า เป็นงานเฉพาะของร้านน้านะครับที่ เขาบอกว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกๆแหละที่เริ่มทำแบบไฮไลท์แบบนี้กับฝากระโปรงนะครับคาร์บอน สวยไหมทุกคนลองดูแล้วกันนะว่าสวยหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมชอบนะครับ มาเดี๋ยวเรา move กันไปต่อที่ร้านสติกเกอร์ครับที่เดิมฮะฮักคัสตอม BKK ครับไปคาดลายกันว่าเป็นไงบ้าง อ่ะทุกคนนะสุดท้ายก็เลยไม่ได้ไปร้านสติกเกอร์นะเมื่อวานเพราะว่า รถติดมากไปไม่ทันครับแล้วก็เดี๋ยว วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งฮะ ผมจะพาเจ้า City ของผมนะครับไปเปลี่ยนฟิล์มก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปร้านสติกเกอร์ตอนบ่ายวันนี้แทนนะครับ ไปเปลี่ยนฟิล์มทำไมหรอเพราะว่า ฟิล์มเดิมเนี่ยมันเป็นสีฟ้าใสครับ ทั้งคันเลยนะครับทั้งคันเลย คือก่อนหน้านี้รถเป็นสีเทาไงพอฟิล์มเป็นสีฟ้ามันก็ยังมีความเข้ากันอยู่ใช่ป่ะ แต่พอรถเป็นสีเหลืองแล้วอะ ฟิล์มสีฟ้ามันเริ่มที่จะแบบว่า ทำให้มิติรถมันดู เปลี่ยนไปนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนฟิล์มให้ มันเป็นเหมือนเจ้าน้องง่วงไปเลยนะครับเป็นสไตล์แบบ JDM หน่อย3บานหลังเนี่ยก็จะทำเป็น 80% ฮะมืดๆไปเลยนะครับส่วน3บานหน้าเนี่ยก็จะทำเป็น เขียวใสแทนนะครับเปลี่ยนจากฟ้าใสเป็นเขียวใสแทน เพื่ออนาคตเนี่ยเผื่อจะมีการเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนอะไรเนาะจะได้ เอาไว้โชว์ภายในได้ด้วยทีเดียวนะครับ ส่วนร้านฟิล์มกับร้านสติกเกอร์ก็เป็นร้านเดิมนะครับที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ เดี๋ยวร้านฟิล์มเนี่ยก็จะเป็นร้านซูเปอร์เทคนะครับส่วนร้านสติกเกอร์ก็จะเป็นฮักคัสตอม BKK นะครับที่ดูแลเรื่องของสติกเกอร์รถผมทุกคันนะฮะ อ่ะแล้วเดี๋ยว ตอนนี้เวลา 8:40 นะครับ นัดร้านฟิล์มไว้ 11 โมงแล้วก็นัดร้านสติกเกอร์ไว้ บ่ายโมงครึ่ง นะครับเดี๋ยวติดตามกันต่อเลยนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากเปลี่ยนฟิล์มแล้วติดสติกเกอร์เสร็จแล้วนะครับมิติรถมันจะดูเปลี่ยนไปยังไงบ้างก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับผมไป อ่ะเรียบร้อยฮะ สวยงามตามท้องเรื่องเช่นเคยครับผม ถ้ามุมนี้น่าจะเห็นชัดนะครับสามบานหน้านะครับ สามบานหน้าจะเป็นเขียวใสนะครับ ความสว่างก็น่าจะประมาณ 40% นะครับ ส่วน3บานหลังครับทึบเลยนะมองไม่เห็นข้างในรถเลย อันนี้คือ 80% ครับสีดำ นะครับอันนี้เป็นใสเขียวเขียวใสมันก็ยังจะแบบเห็นในตัวรถอยู่นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะ3บานหลังทั้งหมดเลยนะครับเป็น 80% หมดเลย ดำเมี่ยมเลยนะครับ ตามสไตล์รถยุ่นญี่ปุ่นนะครับ เห็นไหมมุมนี้จะชัดเจนเลยเห็นไหม ข้างหลังใน80เนี่ยดำเมี่ยมเลยข้างหน้าเขียวใสครับยิ่งพอเราออกแดดมันก็จะสว่างกว่านี้นะครับ มันช่างเข้ากับสีรถสีเหลืองจริงเห็นไหม เนี่ยพอเป็นสีเขียวกับสีเหลือง มันก็จะตัดแบบ พอดีอะสวยอะ แล้วก็พอไปตัดกับสีดำด้านหลังรถมันก็จะดูเข้มแบบ ดูดุดูเข้มข้างหลัง เสียดาย weather guard เนี่ยอยากเอาออกมากเลย ตอนทำสีลืมบอกให้เขาเอาออกนะครับเขาติดใหม่กลับเข้าไปให้ รถมันเลยดูแบบ เป็นรถบ้านไปหน่อย อ่ะโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปที่ร้านสติกเกอร์กันต่อครับเดี๋ยวจะไปติดตัวคาดลาย Spoon ที่ร้านสติกเกอร์ต่อครับสำหรับใครที่สนใจนะอันนี้ก็ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับเป็นร้านที่ผมมาติดประจำนะร้านซูเปอร์เทคนะครับสาขาเลียบทางด่วนรามอินทราเอกมัยรามอินทรานะครับ ส่วนตัวที่ผมติดเนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับราคาถูกสุดก็จะเป็นรุ่นCeramic Boost นะครับ Ceramic Boost ราคาเริ่มต้นที่รถเก๋งไซส์นี้ก็ 3,900 บาทนะครับแต่ถ้าใครเคยมาใช้บริการแล้วนะครับเขาจะมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าเก่า ได้ส่วนลดเพิ่มอีก300 บาท เท่ากับว่ารอบนี้ผมจ่ายแค่ 3,600 บาทนะครับทั้งคันเลยนะ ใครสนใจก็ติดต่อมาทางเพจได้ครับชื่อเพจตามนี้เลยฮะชื่อร้านเลยซูเปอร์เทคนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับไปที่ร้านสติกเกอร์ต่อฮะ อ่ะเดี๋ยวดูมองจากข้างในออกไปนะครับสว่างมากเห็นไหม เนี่ย เคลียร์ใสไม่หลอกตาครับสว่างสวย นะฮะข้างในมองไปก็ไม่ได้ดูเป็นสีเขียวนะก็จะดูเป็นสีใสปกตินะครับ เนี่ยจะดูเป็นสีใสปกตินะฮะ คมชัดสวยงามกันความร้อนได้ดีครับ แต่จะไม่ได้ดีมากถ้าเทียบเท่ากับเกรดฟิล์มราคาหลักหมื่นนะมันก็ดีในราคาของมันครับแค่ 3,000 กว่าบาทแต่ถือว่ากันแดดกันความร้อนได้ดีครับ อ่ะโอเคปะลุยครับผม ไปร้านสติกเกอร์กัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน Hug Custom BKK นะครับ เป็นร้านสติกเกอร์ที่ ผมมาติด เจ้าลูมินหรือน้องง่วงนั่นเองนะฮะ จริงวันนี้ผมได้คิวบ่ายโมงครึ่งนะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่งเที่ยงเองนะฮะ เพราะว่า อยู่ใกล้ร้านฟิล์มก็เลยติดฟิล์มเสร็จแล้วเลยมาเลย ค่อยมาฝากรถไว้ที่นี่นะครับ แล้วถึงคิวก็ค่อยทำก็ได้นะฮะแล้วเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราคาดลายสติกเกอร์ไปแล้วเนี่ยหน้าตาของเจ้า City ของเรานะครับ จะหน้าตาเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ฮะ คือมันยังดูโล้นๆอยู่นะผมว่า ถ้ามีลายสติกเกอร์คาดหน่อยมันก็น่าจะดูแบบมีอะไรมากขึ้น มีลายมีอะไรมากขึ้นนะครับ ให้ดูมันไม่โล้นเกินไป เนาะ ร้านเขาอยู่ที่ซอยหน้านิวาสซอย 4นะฮะ ใครสนใจก็ติดต่อทักไปทางเพจได้นะครับ นัดคิวเข้ามาก่อนนะ อย่า walk in เข้ามานะครับ เพราะว่าเขามีคิวติดตั้งทุกวัน นะครับ เดี๋ยวด้านหลังก็จะเป็น ลายโลโก้สปูนนะครับ ส่วนสติกเกอร์นี่ก็อาจจะต้องลอกออกก่อนของเก่านะครับ เดี๋ยวค่อยติดใหม่ อ่ะประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเป็นไงบ้างนะครับ ทุกคนฮะเรียบร้อยครับผม และนี่ก็จะเป็นผลงานจากร้าน Hug BKK นะครับ Hug Custom BKK เหมือนเดิมฮะ สวยงามเนียบนะครับ สมแก่การรอคอย ดีนะผมสั่งสติกเกอร์ไว้ตั้งแต่เอารถเข้าทำสีละนะครับ นี่สติกเกอร์ก็เลยเสร็จรอไว้ละ พอมาถึงปุ๊บสีเสร็จก็วิ่งมาแปะสติกเกอร์ต่อได้เลย เพราะสั่งรอไว้ละ สวยไหมทุกคน งานดีราคาไม่แพงนะบอกให้ ทั้งคันนี่เท่าไหร่เอง 2-3 พันเอง แค่ค่าติดนี้ก็คุ้มแล้วครับ สติกเกอร์ตัดมาดีแค่ไหนนี่ ติดไม่เป็นก็ตายพอดีนะครับ เสียของอีก ต้องเสียของหลายรอบอีก ซึ่งแน่นอนอะถ้าเป็นผมอะติดเองยังไงก็เละบอกเลย ยังไงก็เสียหลายรอบ ไม่จบง่ายๆหรอก จ้างเถอะ คือคำตอบสุดท้าย นะครับ ลองดูงานเนี้ยไหม สวยไหม นะครับ อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง คอนเซปต์รถฮะ Spoon Sport นะครับ จัดให้เป็นฝาแฝดกันไปเลยนะ กับเจ้าลูมินน้องง่วง ส่วนด้านหลังก็จะเป็นโลโก้ Spoon นะครับ นี่ สวยไหมสวยไหม จบทีเดียวไปเลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งข้างทั้งหลัง แล้วเดี๋ยวสติกเกอร์ AZC ค่อย ไล่ลงมาด้านล่างนะครับ เป็นไง สวยงามนะครับ อ่ะโอเคทุกคนเรื่องราวโดยประมาณวันนี้นะครับ ก็ พาทุกคนไปรับรถนะฮะเจ้า City หลังจากที่จอดไว้นะครับ1เดือนเต็มๆในการ ทำสีนะครับ ทั้งคัน ทำสีเหลือง Spoon นะครับ แล้วก็ แต่งคอนเซปต์ Spoon ไปเลยนะครับ ก็ เปลี่ยนนะฮะแม็กนี่คือแม็กชุดเดิมนะ แม็กชุดเดิมที่เป็นสีขาวถ้าทุกคนจำได้นะครับ เพราะว่าล้อมันเป็นลาย Spoon อยู่แล้วนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนสีแม็กให้เป็นสีดำนะครับ จะได้ไม่ต้องซื้อล้อใหม่เนาะก็ประหยัดเงินไปอีกนะครับ เสียแค่ค่าทำสีเฉยๆนะครับทำสีตัวรถฮะ แล้วก็ฝากระโปรงพ่นไฮไลท์ฮะ นะครับ พ่นไฮไลท์จากขอบนะครับ เข้ามาตรงกลาง นะครับ ไล่ขอบนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ ดูแปลกตาหน่อย นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนปั๊มเบรกครับ ปั๊มเบรกจากเดิมเป็น AP นะครับ AP Racing นะครับ นี่ก็เปลี่ยนเป็นปั๊ม Spoon นะครับ ปั๊ม Spoon จะได้ครบคอนเซปต์ทั้งคันนะครับ ส่วนฟิล์มก็เนี่ยฮะ พอออกแดดหน่อยก็จะเห็นชัดหน่อยนะครับ สามบานหน้าครับ เป็นเขียวใสนะฮะ แล้วก็สามบานหลังเป็น สีดำครับ 80% ครับ มืดๆตึบๆเลยฮะ ก็ให้เป็นประมาณนี้นะครับผม อ่ะถ่ายรอบคันให้ดูฮะสุดท้ายละ อ่ะถ้าฝั่งนี้จะเห็นชัดหน่อยนะครับ เรื่องฟิล์มเนาะ โอเคทุกคนนะ เรื่องราวโดยประมาณครับสำหรับ คันนี้นะครับกับเจ้า City นะครับ เจ้า City ทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเหลือยางนะครับ ยางเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น ยางจะเปลี่ยนยี่ห้อด้วยจะเปลี่ยนเบอร์ด้วยนะครับ เพราะว่าเบอร์เดิมเนี่ยมันเป็น เบอร์195นะครับ19555ขอบ15เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะครับเป็น205นะครับ ให้มันเป็น205ให้มันใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยี่ห้อยางด้วยนะครับ จริงๆคินโตะมันก็ใช้ดีนะทุกคน แต่ผมแค่อยากเปลี่ยนไซส์ยางนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นยี่ห้อเดียวกับไอ้คันลูมินของผมนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ โอเค ทุกคน เรื่องราวโดยประมาณวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันฮะสำหรับใครที่สนใจอยากจะแต่งตามหรืออะไรยังไงก็ตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครอยากให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมนะฮะเกี่ยวกับเจ้า City คันนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมและเจ้า City คันนี้นะครับ น้องสปูนขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ